กล่องใหม่อย่างนั้นเหรอโอ้ โอ้โอ้โหเห็นราคาแล้วรู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลย สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับเกม PUBG Mobile และใช่แล้วนะฮะวันนี้ก็มีของใหม่เข้ามาอีกแล้ว ซึ่งจะมีอยู่ 2 อย่างหลักๆนะครับ Sophia Treasure อันแรกเลย ก็คล้ายๆกับพวก spin ที่คืน UC นะครับ แต่คืนไม่ได้เยอะนะ นอกจากว่าจะโชคดีจริงๆ ถ้าโชคดีจริงๆ ก็คืนแบบเต็มสูบนะครับ หรือคืนทั้งหมดนั่นเอง เหมือนด้านข้างนี้เนาะที่คนกำลังได้ UC คืนกันนับไม่ถ้วนเลย แบบเยอะแยะมโหฬารถามว่าน่าสนใจไหม ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบตัวลูกซอง S12K ก็ถือว่าใช้ได้นะ เหมือน skin แบบผิวหนังไดโนเสาร์แท้ๆเลยนะ <laughs> แล้วก็ตัวชุดนะครับ ก็โอเคนะ แล้วก็กระเป๋า ก็น่ารักดี เอาแบบพอเป็นพิธีแล้วกัน โห กว่าจะสุ่มเสร็จแต่ละรอบ โอเค ได้ตั๋วโอ้โหได้เหรียญน้อยมากเลยนะ และใช่ครับ ก็เอาไปแลกได้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเป็นเกลือมากๆ แล้วอยากได้ของก็สามารถเอาไปแลกได้ ใช้ครบ 200 UC ก็จะได้ลดเพิ่มอย่างนั้นเหรอ ก็คือถ้าเกิดเราใช้อีกรอบหนึ่งเท่ากับการสุ่มก็จะถูกลง ว้าว ถ้าเกิดใครอยากได้จริงก็ได้ ซึ่งไม่ใช่ผมละหนึ่ง เพราะว่าผมสนใจ
Red Potion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออี
เพราะว่าผมสนใจตัวกล่อง 20 UC มากกว่า ทำไมอย่างนั้นเหรอ เพราะมันมีผ้าปิดตาที่ค่อนข้างเก๋ เก๋มาก ชอบ ผมชอบผ้าปิดตานี้มาก จริงๆ ถ้าเกิดเอาตรงๆชุดก็สวยนะ สวยมากๆ ทรงผมก็สวยมากๆ อูซี่เฉยๆ ไม่ได้สนใจ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นเซตที่น่าสนใจนะ น่าสนใจ น่าโดด น่าโดด นอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีอะไรหรอก ทีละ 20 แล้วกัน ทีละ 20 ทีละ 400 UC ยังไงล่ะ โอเค ที่เบลอ โอเค โอเค สัก 10 UC แม่งออกเฉย 10 UC โอเค ได้ดิ แต่ยังได้ที่ปิดตามากกว่านะ ทีละ 10 UC ก็ได้ แบบที่เผลอ ไม่เคยเผลอสักรอบหรอก โอ้โห ไอของที่ไม่ค่อยอยากได้แม่งก็จะออกแหละ จริง จริงๆ แต่ไอพวก หน้า กาก อยากได้ส่วนหน้า ได้ไหมอ่ะ ขออีกสักชมพูหนึ่งแล้วผมพอเลยอ่ะ แล้วแม่งเสือกไม่ออกไอ้สักชมพูนะ โอ้โหส่วนหัว ออกซะเพื่อ อ่ะแถม ขออีกสักชมพูที่ยังไม่มี ได้ไหม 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 อันนี้นับไหมอ่ะคิดซะว่าไม่เคยได้แล้วกันตัวชมพูเมื่อกี้ <laughs> ไม่นะยูซีฉัน โอ้โห โอ้โห พอ หยอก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 ขออีกสักรอบไปกันขออีกสักรอบไปกันคันไม้คันมือจริงๆเลย โอ้ยเกร็งเกร็งสุดๆพอเหอะพอเหอะไปส่งประจำวันของผมด้วยแม่งเอ้ยทำไมไม่ออกเลยวะ ชุดก็ดี หน้าก็ดีแต่ไม่ออกสักอย่างที่ต้องการ งงมาก แล้วแถมได้หัว รู้ใช่ไหมชุดแดงมันมีอยู่ประมาณเป็นร้อยเป็นพันชุดอะแล้วผมได้ชุดแดงที่ผมไม่ได้อยากได้เนี่ยตรงนี้ก็ได้เนี่ยของแดงตรงนี้ก็ได้ ทำไม ของคนหลับมาตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ออกมาออกอะไรกล่องนี้โคตรเศร้า อันนี้ก็เสียไปเยอะมากแม่งเอ้ย เซ็งว่ะ